iPhone เจ็ด Plus ไม่ ไม่พร้อมใช้งานนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับ ต่อมือถือเข้ากับคอมพิวเตอร์ครับ เสียบเข้าไปเลยปึ๊บ นะครับ แล้วก็ กดปุ่ม ปิดเปิด แล้วก็ลดเสียงค้างไว้พร้อมกันครับ รอดับแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ปล่อยปุ่มปิดเปิดนะครับ เหลือแต่ปุ่ม ลดเสียงค้างไว้นะครับ โอเคครับ เนี่ยหน้าจอมันก็จะมืดอย่างนี้ เราจะรู้ได้ไงว่ามันได้แล้วนะครับ มาดูที่คอมพิวเตอร์นะครับ โปรแกรมตัวนี้ต้องมีครับ สาม YouTube ครับ นะครับ เนี่ย ถ้ามันขึ้นมาอย่างนี้ก็คือได้ครับ ได้แล้วไป step ต่อไปเลย นะครับ ย่อโปรแกรมเข้ามา อ่าโปรแกรมที่จะใช้เป็นโปรแกรม Unlock Tool นะครับ เป็นโปรแกรม Unlock Tool ผมจะไม่ตัดต่อนะครับ มือถือก็เสียบทิ้งไว้หน้านี้เลยครับ แล้วก็เปิดโปรแกรม Unlock Tool มา แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลย ครับ Unlock Tool มันจะเป็นรายปีนะครับ แล้วก็หกอ่าหกเดือนก็มีนะครับ ใน Shopee Lazada ก็มีหมดนะครับ หรือ อยาก ซื้ออยากใช้จริงๆก็ต้อง ถามเพื่อนช่างนะครับ หรือว่าถาม ร้านมือถือใครที่อยากใช้นะครับ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โปรแกรม Unlock Tool อ่า เข้าไปที่ Apple ครับ ตัวนี้ครับ กดตรงนี้เลยครับ อ่า เลือกเจ็ดพาร์ทนะครับ แล้วก็ กดตัวนี้นะครับ พี ดับเบิลยู แล้วก็กด ตัวนี้นะครับ รอมันจะ ทำการ ล็อกพอร์ตให้ครับ ทำตามผมได้เลยครับ ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากครับ แค่มีไฟล์ แรมดิสไฟล์แรมดิส อยู่จากที่ไหนก็อยู่จาก โปรแกรมตัวนี้แหละครับ มันจะมี ตัวดาวน์โหลดเนี่ยกดเข้าไปนี้ก็มีหมดเลยนะครับ นะ มันจะมีมาให้เลยครับ รอครับ อ่า อย่างนี้ถือว่าโอเคแล้วครับ ไป step ต่อไป เลือกตัวนี้ เจ็ดพาร์ทนะครับ แล้วก็ boot RAM disk นะครับ เงื่อนไขต้องเป็น iOS สิบห้า ขึ้นไปนะครับ iOS สิบห้า เพราะเขาก็บอกอยู่ iOS สิบห้า นิดๆนะครับ นี่ครับ ดูที่มือถือมันก็จะทำการ อันนี้ให้เราครับ โอเคแล้วครับ พอโอเคแล้ว เราก็มา backup พอมันอ่านเจอมือถือแล้ว flash โหมดสองไปเนี่ย flash โหมดสองไปอีกนะครับ กดตัวนี้นะครับ flash โหมดสองไปแล้วก็ มา Backup passcode นะครับ มาตรงนี้นะครับ นะครับ มาดูที่โปรแกรม นะครับ เขาก็จะทำการ backup นี่ครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้แสดงว่าได้นะครับ นะครับ แสดงว่าได้แล้ว ได้แล้ว เมื่อเรา backup ไฟล์ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ทำไง restore เครื่องเลย restore ยังไง factory reset ยังไงครับ กดเข้าไปเลยครับ โปรแกรมก็จะทำการล้างเครื่องให้เรานะครับ มาดูที่โปรแกรมก่อนครับ แล้วก็มาดูมือถือไม่ต้องยุ่งนะครับ ปล่อยให้ เขา โปรแกรมเขาทำการเลยครับ อ่า พอ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มาดูที่มือถือครับ ก็จะดับ ดับแล้วก็จะเปิดใหม่นะครับ อ่า ก่อนนะครับ เพราะว่าสายของผมมันเป็นสายอะไร สายฮาม สายแฟลชนะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้เหมือนผมก็กด ปิดเปิดแล้วก็ลดเสียงครับ ให้เครื่องมันดับนะครับ แล้วค่อยเปิดใหม่ครับ โอเคครับ ที่จริงนะเวลามันโปรแกรมมันทำการเสร็จสิ้นนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ก็ ถอดสายนะครับ ถอดสาย แล้วก็ เครื่องก็จะทำการ ปิดแล้วก็เปิดใหม่ แล้วก็ทำมันจะทำการ erase ให้ครับ มันจะทำการล้างเครื่องให้ นี่ก็รอครับทีนี้ ถ้ามันเป็นเครื่องค้างหรือว่าเครื่องอะไรก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเราได้ backup ไว้อ่า เราได้ backup ไว้แล้ว นะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องติดดับติดดับก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าได้ backup ไว้แล้ว เดี๋ยวจะมีขั้นตอนถัดไปครับ ดูว่า เครื่องนี้มันจะติดดับไหม อันนี้คือไม่ติดดับนะครับ มือถือก็จะทำการล้าง ล้างเครื่องเลยครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ รอรอจน หลอดมันวิ่งแล้วก็มา อ่านำไฟล์ที่เรา backup ไว้น่ะ มา เอาเข้าเครื่องอีกนะครับ ถึงจะใช้งานได้ครับ ทำอย่างนี้ซิมได้ Wi-Fi ได้ได้หมดทุกอย่าง ใส่ Apple ไอ ดี ใหม่ไปเลยครับ เพราะว่ามันจะ อะไรนะ ปิดบัง Apple ไอ ดี เก่านะ ถ้าเราลืมรหัส ครับ เขาเรียกว่า บายพาส เนี่ยครับ ติดอย่างนี้ติด iCloud แน่นอนนะครับ อย่างนี้ติด iCloud แน่นอนนะครับ มาอย่างนี้ติด iCloud แน่นอน เดี๋ยวผมให้ดู ว่ามันติดยังไง นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันติดยังไงนะครับ เนี่ยครับ อีเมลรหัสผ่านเนี่ยอย่างนี้ติด iCloud แน่นอนไปต่อไม่ได้นะครับ แต่เราทำการ backup ไว้แล้วนะครับ มาดู step ต่อไปครับ ทีนี้ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ถ้าสมมุติว่าเรา ได้ backup ไปแล้วทำตามที่ผม ทำแล้วนะครับทำเหมือนเดิมครับ ทำเหมือนเดิมนะครับ อ่ากดปุ่มปิดเปิด แล้วก็ลดเสียงนะครับ รอจนกว่าหน้าจอดับแล้วก็นับหนึ่ง สอง สามแล้วก็ปล่อยปุ่มปิดเปิดนะครับหนึ่ง สอง สามอ่าปล่อยนะครับ เหลือไว้แค่ลดเสียงนะครับมาดูที่ อยากรู้ว่ามันได้หรือยังครับเนี่ยจอมันจะไม่เปิดนะครับแล้วก็มาดูที่ อ่าตอนนี้นะครับเห็นไหม โหมด ดี ทู อ่านะครับ โอเคครับทีนี้วางมือถือไว้ครับ อ่าวางไว้เลยนะครับ โปรแกรมตัวนี้ เราแค่ดูเฉยๆครับ ดูว่ามันเข้าโหมดตัวนี้หรือยังครับ อ่าแล้วก็กด พับไว้นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ กดตัวนี้ครับ แล้วก็ กดตัวนี้ครับ นะครับ รอครับ รอมันจะล็อก ล็อกมือถือของเราไว้ล็อกพอร์ต ไม่ให้มันเด้งอะไรนะครับ กล้องอาจจะ ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะดูออกอยู่ เพราะว่ามือถือ มันไม่โอเคเท่าไหร่ครับแต่ถ้ามีมือถือดีๆเดี๋ยวผมทำคลิปสวยๆให้ครับ เดี๋ยว รอเก็บตังค์ก่อน หาซื้อกล้องสวยๆมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ อ่าทีนี้นะครับ อย่างนี้ก็คือได้นะครับ อ่าทีนี้มาเลือกอ่าตรงนี้คือปกติมันก็เลือกให้แล้วนะครับแต่ว่าเรามาเลือกซ้ำอีกทีนะครับ ไอ โอ เอส แล้วก็เหมือนเดิมครับ Boot RAM Disk นะครับ กดแล้วก็รอครับ มือถือมันมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็มันจะมีโปรแกรมตัวนี้เด้งขึ้นมาก็ไม่ต้องตกใจพับไว้ครับ พับไว้เลยนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ครับ แฟกอ่า แฟก ตัวนี้นะครับ กดทีเดียวครับ โปรแกรมก็จะวิ่งวิ่งวิ่งนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เรา backup เสร็จแล้ว เนี่ยครับ Restore Backup บวกตัวนี้นะครับ ตรงนี้เลยครับ กดไปเลยครับ มาดูที่ มือถือนะครับมาดูที่โปรแกรมนะครับ ก็จะวิ่งครับ อ่า เสร็จครับ เราต้องถอดสายนะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ก็กด ลดเสียงแล้วก็ power นะครับ ค้างไว้ครับ จนกว่าหน้าจอจะดับครับ ทีนี้หมดหน้าที่โปรแกรมแล้วครับ หมดแล้วครับ มาดู มาดูตัวมือถือของเรานะครับ ผมปิดออกไปเลยนะครับ อ่า กดเปิดเครื่องเลยครับ ง่าย ใช้ได้เลยครับ ดูสัญญาณครับ เห็นไหม เอ ไอ เอส เหมือนเดิมครับ ไอคาวครับ ดู ไอคาว ไม่มีครับ สามารถใส่ Apple ไอ ดี แล้วก็โหลดได้เลยครับ นะครับ แค่นี้ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากๆครับ